คิดว่าน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋มื้อเบาๆตอนเช้า น้ำตาลไม่สูงจริงหรอ ลองดูกราฟน้ำตาลนี้ก่อน จากกราฟจะเห็นว่าอาหารที่เราคิดว่าไม่หวาน จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะหวานน้ำตาลสูงมากกว่าที่เราคิด อย่างเช่นปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้ ถ้าปาท่องโก๋เนี่ยค่ะก็จะมีแค่แป้งกับน้ำมันเนาะ น้ำเต้าหู้ถ้าเราใส่น้ำตาลก็จะเป็นน้ำตาลชนิดหนึ่งที่ทำให้น้ำตาลเนี่ยเราพุ่งสูงเวลากินได้ ส่งผลทำให้อินซูลินพุ่ง เกิดภาวะดื้ออินซูลินได้ง่าย เวลาเราเกิดภาวะอินซูลินพุ่งบ่อยๆเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยเสี่ยงกับภาวะดื้ออินซูลิน ส่งผลให้เกิดภาวะโรคอ้วน ไขมันพอกตับ เกิดโรคหลอดเลือด แล้วก็เสี่ยงเป็นเบาหวานได้ ทางแก้ง่ายๆ คือ 1 กินอาหารให้หลากหลายค่ะ 2 หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูป 3 ก็คือออกกำลังกายหลังทานมื้ออาหาร ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถหลีกเลี่ยงโรคอ้วนแล้วก็โรคเบาหวานได้ค่ะ คือสำหรับคนที่เป็นเบาหวานหรือสนใจเรื่องสุขภาพอะค่ะ อาจจะเจาะน้ำตาลปลายนิ้วเนาะ หรือว่าถ้าเราอยากจะติดตามน้ำตาลแบบเข้มงวด ปรับพฤติกรรม ดูแลน้ำตาลให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น การใช้ CGM ก็เป็นทางเลือกหนึ่งค่ะ เนื่องในวันเบาหวานโลกนะคะ อยากจะฝากถึงคนไข้เบาหวานทุกคน อยากจะให้ทุกคนเนี่ยดูแลเบาหวานตัวเองอย่างมีความสุข ปราศจากภาวะแทรกซ้อนของเบาหวาน ส่วนคนไข้คนไหนที่ยังไม่เป็นเบาหวานแต่มีความเสี่ยงเนี่ยก็อยากจะให้มาคัดกรองและป้องกันตัวเองเพื่อจะได้ไม่เป็นโรคเบาหวานค่ะ